มาทำคุกกี้ธัญพืชอร่อยๆไม่ใส่น้ำตาลทำง่ายๆด้วยกระทะทานกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมๆห้าลูก ความหวานก็มาจากกล้วยน้ำว้านะคะ ข้าวโอ๊ตหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ลูกเกดห้าสิบกรัม ซาวน้ำแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เทน้ำออกลูกเกดของเราจะได้นิ่มๆ และมีเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ไข่ไก่หนึ่งฟอง นมสด สามสิบมิลลิลิตร หรือสามช้อนโต๊ะ จากนั้นก็มาบดกล้วยให้ละเอียด เติมเกลือป่น ข้าวโอ๊ต ไข่ไก่ คนให้เข้ากันตามด้วยลูกเกด เม็ดฟักทองถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตามด้วยนมสด แล้วคลุกทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนสุด ถ้าหากไม่มีกระทะเทฟลอนก็ทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ คุกกี้ของเราจะได้ไม่ติดกระทะ พอกระทะเริ่มร้อนก็นำคุกกี้ขึ้นไปอบได้เลยค่ะ ขนาดของแต่ละชิ้นก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาอบไว้ประมาณสามนาทีแล้วมาพลิกกลับด้าน แล้วอบต่ออีกสามนาทีหรือจนกว่าคุกกี้จะสุก ถ้าหากท่านไหนชอบเกรียมๆกรอบๆก็อบต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้คุกกี้ธัญพืชรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ